นี่นะคะทุกคน มาถึงออฟฟิศใหม่แล้วค่ะ โอ้ Good morning จ้า สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้พีชก็จะมาทำ One Day with Wonder กัน จะพาทุกคนเนี่ยไปออฟฟิศกันนะคะ เพราะวันนี้เรามีของใหม่มาส่งที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็เป็นของที่กำลังจะวางขายเดือนสิงหาคมนี้ ตั้งใจทำมาก ตั้งใจเลือกมาก ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตชีวิตต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ เดี๋ยวเราตามติดชีวิต Wonder กันเลยนะคะ ก่อนอื่นขอไปกินมื้อเช้าก่อน หิวมาก หิว หมอมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมีตัวหนึ่งมาแล้ว มาแล้ว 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 โอ้โห ลูก เจ็บ วิ่งมาจากไหนเนี่ย เมนูวันนี้คือการรื้อของในตู้เย็นมาทำนะคะ มีเบคอนเหลือ อะโวคาโดเหลือ แป้งโตติยาเหลือ ไข่เหลือ ผักเหลือ เอามาทำแรปเหมือนเดิมนะคะ ความง่ายของเราดาวไข่ก่อนเลย จะกินด้วยเหรอ มาช่วยแม่ทำกับข้าวใช่ไหมอะถือ <laughs> ออกกล้องหน่อย กระถิน ค่ะลูก โอเค
อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย
อะไรอะ ตัวม่วงไง ชิง รีวิวหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลย อร่อย เดี๋ยวเราต้องรีบแต่งหน้าแต่งตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะไปออฟฟิศแล้ว อุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไงนะ ใช้แม็กตัวนี้นะคะ รองพื้นก็ต้อง please นะคะ ใช้เบอร์1กับเบอร์2ผสมกันเลย เบอร์1ครึ่งปั๊ม เบอร์2ปั๊มหนึ่ง ส่วนฟองน้ำของเรานะคะก็คือนี่เลย Like a Pro Blending Sponge นะคะนี้แบบยังไม่ได้ชุบน้ำเนาะซึ่งก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องชุบน้ำก็ได้ เพื่อลดความขี้เกียจมันจะคล้ายๆ feel คล้ายๆ puff cushion นะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำใช่ไหม ก็คือลงไปได้เลยนะคะ เหมือนเราใช้ puff cushion โอ้ มาสคาร่า ที่จึ้งที่สุด สุดมาก อันนี้พิษปัดแค่แบบ2รอบนะคะ จะได้ประมาณนี้ ภูมิใจในของตัวเอง ลุควันนี้นะคะ ก็ตาปริงๆสดใสเพิ่มความ ซูซ่าให้กับเราในการทำงานแต่ละวัน เพราะว่าทุกวันนี้ก็ห่อเหี่ยวใช่ไหมถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็จะเหี่ยวเข้าไปอีกค่ะ ก็เลย แต่งหน้าเพื่อจะได้แบบสดใสให้รู้สึกว่าแบบพร้อมทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเก็บของแล้วก็ไปออฟฟิศกันค่ะ ก่อนนะคะ วันนี้เราไปแพ็คของก็เลยพกสิ่งนี้ไปด้วย จะได้ฉีด
รับเป็นสีเลยไหมคะลูกค้าพอดีว่าชิ้นที่สองมันลด50%
อ๋อได้ค่ะ ร้านสวยมากเลยอะ แสงดีดี ชิง แล้ว มาถึงออฟฟิศใหม่แล้วค่ะ ย้ายออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะคะกิจการเติบโตเนาะเราต้องขยับขยายนะ ป้ายยังไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาทำใหม่ก่อน อันนี้คือเจ้าคนที่เขามาเช่าเก่าเขาก็มีติดไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เข้ามา ตรึง ชั้นล่างนะคะก็เป็นมุมสต็อกของนะคะ แล้วก็แพ็คของข้างล่าง เดี๋ยวจะพาไปดูออฟข้างบน ปิดประตูก่อนร้อน โซนของ ออฟฟิศนะคะ โซนแอดมินต่างๆ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครมาทำงาน เพราะว่าหลักๆพี่ให้ work from home อันนี้เป็นห้องเก็บของอีกหนึ่ง แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ นะคะ ซึ่งมันจะมีแสงแบบเข้าพอดีใช่ไหมทุกคน ตอนบ่ายๆถ้าแสงสาดก็คือจะสวยมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนถ่ายงานของพีทหรือว่าถ่ายงานของแบรนด์อีกหนึ่งโซนนะคะ มุมนี้ยังจัดได้สวยงามดูสิ แสงดีมาก แสงดีกว่าที่บ้านอีกอะชอบมากเดี๋ยวขึ้นไป อีกห้องหนึ่งนะคะ เจน ห้องนี้ก็เป็น meeting room แล้วก็เป็นประชุมแล้วก็เป็นพนักงานนั่งนะคะแต่ตอนนี้น้องๆก็ไม่ได้มากัน เพราะว่า ช่วงนี้ให้ work from home กันไปก่อน มีออฟฟิศไว้แต่ไม่ได้ใช้ ดูสิ สะอาดมากเลย ไปข้างบนกัน ห้องนี้นะคะเป็นสตูดิโอ ชั้น 3 ก็อุ้ยมันจะก้องนิดนึงนะทุกคน ก็ชั้น 3 นะคะ เป็นโซนสตูดิโอ คือมันจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะฟุ้งๆหน่อยนะคะ แสงเข้าแบบดีมาก สาดส่องทั่วล่ามาก ห้องกว้างขวาง แล้วก็ไม่รู้ทำอะไร ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวมาสร้างสตูในนี้นะคะ เสียงอาจจะก้องนิดนึง เดี๋ยวพอมีของมาวางมันก็จะไม่ค่อยก้องแหละมุมนู้นนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบแต่งตัว เดี๋ยวจะมีม่านที่เป็นโค้งๆอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้น insert ม่านโค้งไว้ให้นะคะ คือมันจะเป็นม่านโค้งๆแบบที่สตูดิโอเขาชอบทำอ่ะ แล้วจะถ่ายรูปสวยมาก แสงมันก็จะเข้า เหมือนกับข้างล่างนะคะ คือตรงนี้แสงมันก็จะเข้ามาสวยมาก จะเป็นโต๊ะนั่งแต่งหน้า นั่งถ่าย นั่งเมาท์มอยได้เลย สวยมาก มุมนี้ก็จะมีแบบมีตู้ มีโต๊ะ มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบเซตถ่ายงานก็คือ จี เราสั่งเตาผิงไว้ด้วยนะทุกคน เตาผิงปลอมอะเตาผิงแบบ เตาผิงขึ้นรูปตกแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมี feel แบบ home cafe นิดนึง ตรงนั้นจะเป็น home cafe สวยแน่นอน มั่นใจถ้าแสงสาดมาอู้จี แล้วมันหงายขึ้นพี่เกียง ต่อโต๊ะเสร็จนะคะ ก็วันนี้จริงเมื่อกี้มีช่างมาติดเน็ตแล้วก็เลยปล่อยห้องให้ช่างติดเน็ตไปก่อนเลยไปต่อโต๊ะพายและนี่ค่ะทุกคนก็คือน้องฟองน้ำเลมอนของพีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็มาแกะกันดูมาเช็คของนิดนึงแล้วก็จะเตรียมแพ็คนะคะ เพราะว่าจริงๆอันนี้เราสั่งมาแยกกันระหว่างตัวที่เป็นฟองน้ำแล้วก็ตัวที่เป็นเคสนะคะ มันมาแยกกันก็เลย จัน มาแล้วนะคะสำหรับน้อง Please Like a Bro Blending Sponge นะคะ ฟองน้ำนุ่มๆ สีเหลืองเนื้อละเอียดมาก ทางเราก็จะขโมย1ถุงกลับบ้านนะคะ นี่เป็นถุงของพีทเองเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลย ระหว่างที่ทีมงานกำลังตรวจเช็คของนะคะ คือเวลาของมาอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเราเป็นฝ่ายแพ็คเองอ่ะ มันจะตรวจเช็ค defect ได้นะคะ แต่อันนี้ไม่มี defect อะไรให้ดูก่อนว่าหน้าตาน้องอะเป็นแบบนี้ทุกคนน่ารักมาก ก็คือซื้อฟองน้ำ1ชิ้นนะคะ ก็รับเคสไปเลย1ชิ้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้อยู่ในกล่องเรียบร้อยกล่องกำลังตามมาทุกคน คือตอนนี้ต้องเข้าใจว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมีคนไม่พอการขนส่งล่าช้าทุกอย่างแบบ oh my god เครียดขึ้นหัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความนุ่มนิ่มของน้องว่าแบบนุ่มนิ่มจริงๆ เวลาเราใช้ไปเนี่ยฟองน้ำควรจะเปลี่ยนทุก 2-3 เดือนนะคะสำหรับคนที่ใช้บ่อยมากใช้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีสำรองไว้เพราะว่าเราก็ต้องซักเราก็ต้องตากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะไปชุบน้ำมาให้ทุกคนชมว่ามันเป็นยังไงนะคะแป๊บนึง before นะคะ โห ใหญ่มาก นี่ จาน ใหญ่มากจริงๆทุกคนน้องขยายได้ถึงไซส์นี้เลยนะคะ ฟองน้ำหลังจากที่เราชุบน้ำแล้วนะคะ ก็จะใหญ่กว่าแบบไม่ได้ชุบน้ำเนาะซึ่งฟองน้ำของพีทอะสามารถใช้ได้แบบไม่ชุบน้ำนะคะ ก็คือใช้ได้เลยเนียนเหมือนกันหรือว่าใช้แบบชุบน้ำก็ได้นะอันนี้แล้วแต่การใช้งานเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกไปนะคะ ว่าชุบน้ำหรือไม่ชุบน้ำซื้อสิ่งนี้มาจากร้านกาแฟนะคะแล้วก็กินเลยแล้วกันหิว เอาไม่ออก ครีมนมปกติก็ไม่ค่อยกินนะวันนี้อะ หรือว่าฉันกำลัง หิว อร่อยมาก กลับมาบ้านแล้วค่ะ ฝนตกหนักมากเลยวันนี้ทุกคน แล้วก็ ฝนตกอากาศแบบนี้เราจะกินมาม่าเกาหลีนะคะ มัด ชีมัดฉ่ำ มัดฉ่ำ มัดฉ่ำ ปงมัดฉ่ำปง ฉ่ำปงนะคะฉ่ำปง มีกระเทียมนะคะ หอมใหญ่แล้วก็หือกล้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ จริงๆทำมาม่าทุกคนมันก็ทำมาม่าแหละ มันก็แบบเหมือนเราอยากจะทำมาม่าแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความถนัดความอยากทำนะคะ โอ้ยน่ากินอ่ะ ดูดีมาก ดูดีมาก ชุดมีความสีเดียวกับด้านหลัง กินดีกว่าค่ะ เส้นจำปงมันจะอุ้ย <laughs> เส้นจำปงมันจะใหญ่กว่าปกติ อร่อย มาจีตาจริงเหรอ ไม่รู้ไปเรียนไม่ถึงเลย ตอนแรกนะคะ คิดว่าจะทำการบ้านเกาหลี แต่ว่า เหมือนหัวสมองมันไม่เล่นแล้วอะก็เลยคิดว่า ยกการบ้านทั้งหมดค่อยไปทำพรุ่งนี้นะคะ จะล้างเครื่องสำอางนิดนึง เพราะว่า หน้าแบบไม่ไหวแล้ว เหนื่อยไม่ไหวแล้วจริงๆ ใช้ตัวนี้นะคะ เส้นไอซ์ ครีม เมาท์มอยกันดีกว่าทุกคนว่า ชีวิตตอนนี้อัปเดตนะคะ ก็คือดิฉัน ทำอะไรไปบ้างแล้วล่ะ ก็คือทางเราเนี่ย ก็มีกิจการนะคะ แบรนด์ Please สามารถติดตามกันได้ แล้วก็ เรียกได้ว่าช่วยอุดหนุนกันได้ มีอีกประมาณ 2-3 ชิ้นที่จะออกมาในปีนี้นะคะ ถ้าออกมาทันเนาะก็จะประมาณ 2-3 ชิ้น แล้วก็ตั้งใจทำทุกชิ้นเลยจริงๆ อย่างมาสคาร่าให้ทุกคนดูก่อน อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งได้แบบ final สูตรอะไรเงี้ย คือดีมาก ดูดิ ทั้งวันแล้วอะไม่มีตกเลย เด้งแบบ สุดๆไปเลยนะคะ หวังว่าทุกคนที่อยู่ที่บ้านนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่ จะยังคง มีความสุขในแต่ละวันนะ ถึงมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะท้อ มันอาจจะแบบยุ่งยากบ้างในบางเวลา แต่พี่เชื่อว่าทุกคนก็ยังคงมีความสุขเล็กๆน้อยๆ เกิดขึ้นในหนึ่งวันนะคะ เหมือนเราก็คือถ้าเหนื่อยของเรา ถ้าเหนื่อย ถ้าท้ออ่ะ ก็คือมองหาเจ้าน้องหมา2ตัวมากเลย เพราะว่าแบบมันคือกำลังใจของพีชจริงๆอ่ะ แล้วพีชก็ รู้สึกว่า ขอบคุณที่มีเจ้าสองตัวนี้ คือไม่นั้นคงเหงาเฉาตายไปแล้วว่าเอาตรงๆ ทุกวันนี้คือเหนื่อย แล้วก็เฉามาก เพราะว่า แทบจะไม่ได้ออกจากบ้าน ออกจากบ้านคือมีแค่ไปออฟฟิศ มากสุดคือแวะร้านกาแฟซื้อกาแฟนะคะ หรือไม่ก็แวะแบบซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ตอนนี้กรุงเทพก็คือไม่สามารถทำชีวิตได้ปกติเท่าไหร่ นี่ให้ดูว่าใช้เมคอัพรีมูเวอร์ปกติก็ออกนะคะ คลิปนี้นะคะก็พาทุกคนไปดู One Day with Wonder เนาะไม่ว่าจะเป็นต่อโต๊ะ แพ็คของเช็คของ พรูฟงาน ทำทุกอย่าง ทำกับข้าวเลี้ยงน้องหมา ก็หวังว่าทุกคนจะมีอะไรดูเพลินๆไปในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ใครที่กำลังทุกข์ใจก็ขอส่งใจให้รัวๆเลยนะคะ ส่งแบบรัวๆปิ้ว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 ไปเลยอะ่ะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ จะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night.